โรงพยาบาลสัตว์ทารองกาซูในสวนสัตว์ทารองกานั้นนะครับได้มีการช่วยเหลือลูกเต่าตนุตัวขนาดจิ๋วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับหลังจากที่ได้มีการพบว่ากินขยะพลาสติกในบริเวณชายหาดของซิดนีย์เข้าไปปริมาณมากจนต้องใช้เวลาประมาณ หก วันเลยทีเดียวนะครับกว่าจะขับพลาสติกออกมาได้ ซึ่งทางโรงพยาบาลสัตว์ทารองกาเองเนี่ยเขาบอกว่าในปัจจุบันต้องมีการดูแลเต่าทะเลเนี่ยมากถึง แปดสิบ ตัวต่อปีสาเหตุที่เข้ามารักษานั้นก็คือเป็นอาการบาดเจ็บนะครับจากเบ็ดตกปลาบ้างตะขอบ้างนะครับแล้วก็เศษขยะพลาสติกเนี่ยแหละถึงแม้ว่าทั่วโลกนั้นจะมีการให้ความสำคัญนะครับกับการลดใช้ขยะพลาสติกนะครับแต่ก็พบว่าในแต่ละปีเนี่ยขยะพลาสติกเหล่านี้มีปริมาณมากกว่า แปด ล้านตันยังไหลลงสู่มหาสมุทรทั่วโลกอยู่และเต่าตนุเองนี่ก็ถือว่าเป็นผู้สร้างความสมบูรณ์ให้กับแนวหญ้าทะเลและระบบนิเวศในบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงเพราะว่าเต่าตนุนั้นจะคอยทำหน้าที่เหมือนกับคนสวนนะครับที่แทะก้านใบเก่าๆแล้วก็เปิดโอกาสให้หญ้าทะเลนั้นมีการแตกใบใหม่และในสถานการณ์ของประเทศไทยนะครับเขาบอกว่าสถิติช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงหกสิบสี่ นั้นเรามีเต่าตนุขึ้นมาวางไข่ในฝั่งอันดามันในจังหวัดภูเก็ตและพังงาอย่างต่อเนื่องนะครับสถานภาพปัจจุบันของเต่าตนุในประเทศไทยถูกจัดให้มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์หรือ Endangered Species ในระดับโลกโดย ไอ ยู ซี เอ็น Red List นั่นเองซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับเสือโคร่งและฉลามวาฬภัยคุกคามที่สำคัญก็คือการสูญเสียแหล่งวางไข่และมลภาวะโดยเฉพาะปัญหาขยะในทะเลด้วยฝีมือของมนุษย์เรานั่นเองครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมอย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ